วันนี้จะมาลองผงที่เขาใช้สำหรับล้างถังซักในเครื่องซักผ้านะ แต่ เราจะมาดัดแปลง <laughs> ไม่ได้ใช้กับเครื่องซักผ้า เราจะมาใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ เครื่องนี้ที่มีอายุ ประมาณ สิบแปด ปีได้แล้ว ตั้งแต่สมัยเริ่มทำงานกันตนาใหม่ๆ ดูดิ ยังเป็นยี่ห้อ National อยู่เลย ใช้มานานมากไม่เคยทำอะไรมันเลย ไม่เคยล้าง ไม่เคยทำอะไรเลย สิบแปด ปีแล้ว วิธีการก็จะเอาไอ้นี่
สาวคอแก่
ปั๊ม ปั๊มในตู้ปลา ปั๊มตัวเล็กๆ กำลังไม่ต้องสูงมาก ตัวเล็กๆ ตอนนั้นเคยเอามาใช้ทำกระบอกกุ้ง เออ เอามาทำเป็น circulation ปั๊มก็คือปั๊มหมุนวนนะ ปั๊มสำหรับวนหมุนวนน้ำ ตอนที่ใส่ผงทีแรกนะ น้ำจะขาวขาวเหมือนสีผงมันเลย แต่ตอนนี้ทิ้งไปสองชั่วโมงละ ดำเป็นสีขี้โคลนเลยเนี่ย สิบแปด ปี ไม่เคยทำอะไรเลย นี่สภาพเป็นอย่างนี้ สีขี้โคลนเลย แต่ดูแล้ว คงต้องล้างอีกรอบอะรอบเดียวคงไม่อยู่อะรอบเดียว ไม่ไม่สะอาดแน่ อ่ะ เดี๋ยวลองล้างอีกรอบดีกว่า